โปรแกรม Melaszo Laser นวัตกรรมเผยผิวหน้าขาวใสแบบไม่ทำร้ายผิว
ไม่ทำร้ายผิวจริงไหมคะคุณหมอ
เดี๋ยวหมอจะพิสูจน์ให้เห็นชัดๆกันว่าเลเซอร์หน้าใสจะไม่ทำร้ายผิว ไม่ทำให้หน้าบาง จริงหรือไม่ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าลูกโป่งแค่ใช้เข็มก็แตกแล้ว วันนี้หมอจะทดลองโดยการเอาโปรแกรม Melaszo Laser มายิงบนผิวลูกโป่ง มาดูกันนะครับว่าลูกโป่งใสๆข้างนอก กับลูกโป่งสีดำเล็กๆข้างในจะแตกไหม ด้วยเทคโนโลยี Smart Laser Melanin Pigment ทำให้เลเซอร์ตรวจจับแต่เม็ดสีที่ผิดปกติเท่านั้น เช่น ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ เห็นไหมครับว่าลูกโป่งสีดำที่อยู่ข้างในแตกไป โดยที่ลูกโป่งข้างนอกไม่แตก เพราะว่าเทคโนโลยี Smart Laser ทำให้เม็ดสีแตกตัวหายไป โดยที่ผิวปกติไม่ถูกทำลาย ลูกโป่งสีดำเปรียบเสมือน melanin pigment หรือเม็ดสี ส่วนลูกโป่งข้างนอกเป็นเหมือนผิวปกติ และนี่คือคำตอบครับว่าโปรแกรม Melaszo Laser ไม่ทำร้ายผิว และไม่ทำให้ผิวบางจริงๆครับ
Melaszo Zepto Second Laser แสงเลเซอร์จะอยู่บนผิวหนังสั้นกว่า Pico ถึง สิบ เท่า ช่วยลดการทำร้ายผิว พร้อมผลลัพธ์ที่แม่นยำและเห็นผลไว